รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการคนค้นฟัน รายการที่จะเจาะลึกปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพฟัน ผมนายปวริศรแสงมณี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการเป็นผู้ดำเนินรายการ เราไปดูกันเลยสิครับว่า เด็กๆในชั้นประถมศึกษาเขามีปัญหาสุขภาพฟันส่วนใหญ่มีอะไรกันบ้าง เชิญชมเลยครับ
ฟันผุค่ะ ฟันผุ ฟันผุ ฟันผุครับ ฟันผุ ฟันผุค่ะ
มีฟันผุและก็ฟันเป็นรูค่ะ
ผุครับ
ฟันผุค่ะ ไม่แปรงฟัน
แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ ท่านผู้ชมมีวิธีการดูแลรักษาฟันของท่านผู้ชมอย่างไรได้บ้าง เราไปดูกันเลยสิครับว่า เด็กๆในชั้นประถมศึกษา เขามีวิธีการดูแลรักษาฟันของเขาอย่างไร
แปรงฟันบ่อยๆทุกวันค่ะ และไม่กินของหวานมากเกินไปค่ะ
แปรงฟันให้ถูกเวลา แปรงฟัน ไม่กินลูกอมครับ
แปรงฟันทุกวันครับ แปรงฟันวันละสองครั้ง แปรงฟันวันละสามครั้ง แล้วก็ไม่กินของหวานเยอะ
แปรงฟันอย่างน้อยวันละสามครั้งแล้วก็ รักษาฟันให้สะอาดไม่กินของหวาน
รักษาฟันเพื่อไม่ให้ฟันผุครับ
แปรงฟันทุกครั้งก่อนนอน ดูแลฟัน แปรงฟันทุกวันค่ะ
เราไปดูกันนะครับว่าคุณครูจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพฟันของนักเรียนในโรงเรียน
น้องปอมีปัญหา
ไม่มีค่ะ เพราะว่าดูแลฟัน แปรงฟันให้ถูกวิธีค่ะ แล้วก็แปรงฟันหลังอาหารทุกมื้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีสุขภาพเหงือกอะค่ะ สุขภาพเหงือกก็จะไม่คือแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
แล้วก็มีเรื่องฟันผุ
ใช่ฟันผุ
เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็ชอบกินของหวาน ชอบกินนมแล้วก็ไม่ได้แปรงฟัน
กินขนม สอนค่ะ
สอนค่ะ
สอนวิธีแปรงแปรงฟันให้ถูกวิธีอะค่ะค่ะ
ฟันผุระยะที่หนึ่ง ฟันผุชั้นเคลือบฟัน ระยะนี้ผู้ป่วยจะไม่ทราบเลยว่าเป็นโรคฟันผุ โดยจะไม่ปรากฏอาการใดๆทั้งสิ้น ระยะที่สอง ฟันผุถึงชั้นเนื้อฟัน ระยะนี้ผู้ป่วยจะทราบ เมื่อตอนรับประทานขนมหวาน และดื่มน้ำเย็นจัด จะมีอาการเสียวฟัน ระยะที่สาม ฟันผุถึงชั้นโพรงประสาทฟัน ระยะนี้ ผู้ป่วยจะมีอาการปวด และเสียวฟันมาก ทำให้บางครั้งปวดจนนอนไม่หลับ วิธีการดูแลรักษาฟันมีดังนี้ หนึ่ง ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด อย่างเช่น น้ำอัดลม ขนมหวาน และลูกอม เป็นต้น สอง ควรแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหาร และก่อนนอน สาม ควรใช้ยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ สี่ ควรที่จะไปปรึกษาทันตแพทย์และตรวจฟันทุกๆหกเดือน และ แค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลดปัญหาเกี่ยวกับการเกิดโรคฟันผุได้แล้ว และในวันนี้ท่านผู้ชมคงจะได้ทราบถึงสาเหตุ ปัญหาและวิธีการดูแลรักษาโรคฟันผุกันแล้ว หลังจบรายการคนค้นฟันก็อย่าลืมไปเช็คดูนะครับว่าปัญหาสุขภาพฟันของท่านผู้ชมและสุขภาพฟันของคนในครอบครัวของท่านผู้ชมมีอะไรกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมกันนะครับว่า ทุกๆหกเดือนให้ไปพบทันตแพทย์นะครับ สำหรับวันนี้รายการคนค้นฟันก็ได้จบรายการลงเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใครอยากฟันขาวอยากฟันสวยก็ต้องแปรงฟันใครอยากฟันดำและฟันหล่อก็ต้องแปรงฟัน คนค้นฟัน ชื่นบานมามามาเราแปรงฟันกันเถอะ
คนค้นฟันเย้
อย่าเสียใจ ไม่เป็นไรพอมีทางแก้ไข ก็รีบไปให้คุณหมอช่วยเร็วไว รักษา
สวัสดีครับจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคนค้นฟันนะครับเป็นรายการที่จะพาพวกคุณนะครับไปค้นหาเกี่ยวกับฟันนะครับไม่ว่าจะเป็นฟันผุเออหรือว่าฟันมีปัญหานะครับเราจะหาข้อมูลมาให้ท่าน ได้นะบัดนี้
ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ ไปไหนครับอ่ะไปครับเออเออ กับรายการ คนค้นฟันนะครับ รายการนี้นะครับจะพาพวกคุณนะครับไปพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับฟันนะครับแล้วความรู้นะครับ ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับฟันนะครับ และวิธีดูแลรักษาฟันของเรานะครับให้อยู่คงทนนะครับไปถึงร้อยปีร้อยปีร้อยปี